แหล่งสำนักได้เชิดชูวิชา หลักศิลาที่จารึกรูปธรรม งดงามผู้รามคำแหง ทุกคนแกร่งหัวใจจุดประกายฝันเกลียว รวมเส้นทางมากันทำไม ก้าวเดินไปอย่าให้เป็นถนนสายเปลี่ยว ประสานใจกันให้แน่นเหนียว รักกลมเกลียว
<sighs> ไม่ทักหน่อยเหรอพี่
อุ๊ยอุ๊ยเป็นอะไร
โอ้โหพี่คือ
เธอเป็นอะไรหรอ
หนูไม่รู้หนูจะเรียนต่อที่ไหนเลยอะพี่
โอ้ยแล้วมันจะไปยากอะไรแกฉลาดขนาดนี้อะ
ฉลาดอีกแล้วหนูฉลาดเหรอเนี่ย
ฉลาด
หน้าหนูเป็นคนฉลาดใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่น้อยคือฉันรู้จักแกมานานฉันก็รู้ว่าแกฉลาด
จริงปะ
อืม
หนูไม่รู้จะเรียนที่ไหนเลยอะพี่พี่เรียนที่ไหนหรอ
เอ้า ฉันก็เรียนที่เดียวกับแกเนี่ย
แต่ว่าหนูไม่รู้จะเรียนต่อที่ไหนไง
นี่แกคิดถึงมหาลัยแล้วเหรอ
ใช่หนูเครียดมาก
ตายแล้ว นี่แกจะไปต่อมหาลัยแกอยู่มสามเนี่ยนะ
อืม
แกรีบหรือเปล่า
อยากไปเรียนแล้วแหละเราต้องตั้งเป้าหมายในอนาคตน่ะ
อ่าฮะแล้วที่เครียดนี่เครียดอะไร
ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนไง
ทำไมอ่ะมันมันแกเอ็นติดอยู่แล้วที่ไหนแกก็แบบอ๋อเขาเรียกว่าอะไร admission ได้หมดแล้วอะ
ตังค์ไม่มีเล
อ๋อ
ยพี่ตังค์หนูไม่มีเลย
มันจะไปยากอะไรรามคำแหงไม่เคยได้ยินเลยหรือไง
เคยได้ยินอยู่กรุงเทพโน่นไกลจะตายจะไปทำไม
โอ้ แก เดี๋ยวนี้มันมีสาขาที่ nakhonphanom อยู่นาแกเนี่ย
เอา
แกเลี้ยวรถไปแกเจอแหละ
เอาถึงแล้วตายแล้วเพิ่งรู้
เออ บ้านแกแทบจะอยู่ข้างๆมหาลัยนี้แกไปอยู่ไหนมาแกขุดหลุมอยู่หรือเปล่า
อุ้ย เออนะ ไม่ใช่แต่แบบหนูไม่มีตังค์อะพี่
โอ้ยแกหน่วยกิตละห้าสิบบาท
อุ้ยพูดเป็นเล่น
แกนับสิแกนับสิแกเก็บเงินค่าขนมได้ไหมวันหนึ่งแกได้มาเท่าไหร่แหม
พี่อย่าพูดเป็นเล่นห้าสิบบาท
โอ้ฉันหลอกแกมาหน้าตาฉันไม่ได้เล่นเธอฉันเป็นคนจริงจังห้าสิบบาท
ตายแล้วห้าสิบบาท
ชิลมากเทอมนึงไม่กี่บาท
แล้วเขามีอะไรเรียนบ้างอะมีคณะอะไรบ้างอะ
นี่อย่าเพิ่งฉันฉันลืมบอกแกเก่งๆอย่างแกเนี่ยนะขอทุนได้อีก
ว่า อุ้ยตายแล้ว
เรียนฟรีจ้ะเรียนฟรี
จะทำไงให้เรียนฟรีล่ะเนี่ยอย่างเงี้ย
ได้ เอ ก็พอแล้วแต่ฉันจำไม่ได้นะว่ากี่ตัวเออจริง
อุ้ย จริงปะแล้วมีคณะอะไรบ้างอะพี่
อุ้ยคณะตอนนี้มีสี่คณะ
อืม
ชิวชิวนิติศาสตร์สนใจปะ
อุ้ย เออ
สนใจเหรอ
ดี
รัฐศาสตร์
อุ้ย
สนใจปะเรียนทุกคณะไปเลยก็ได้นะบริหารธุรกิจ
สนใจ จริงป่ะ อุ้ยจริงเหรอ
สื่อสารมวลชน
อุ้ยจริงเหรอตรงใจมากเลยสื่อสารมวลชน
โอ้ ตายแล้ว รีบไปสมัครฉันจะบอก
พี่แต่
แกไปสมัครตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ
แต่แม่ผมอ่ะ เขาอยากให้ผมเรียนที่อื่นน่ะ
โอ
หนูเครียดหนูไม่อยากเป็น
้ย แกแอบเก็บเงินเรียนเองสิ
เอามันเรียนควบคู่ได้เหรอ
ได้แกไม่ต้องเข้าเรียน
แต่ผมเพิ่งอยู่มสามเองนะ
อู้แกเอาเวลาไปทำนายังได้เลย
ตายแล้ว
อ่านหนังสือเนี่ยแกไปเรียนนี่ pre-degree รู้จักไหม pre-degree
รู้จักแต่เพชรดีกรีครับพี่เพชรดีกรี
โอ้ ยฉลาดฉับไวหัวใจแข็งแรงฉันก็ว่าแล้วไม่แกฉลาด
ตายแล้ว หนูเอามากินเสริมเอาไม่
โอ้
พี่ดีกรีคืออะไร
กินไหมโอ้ Pre-degree ฉันก็หลุดฉันก็หลุดฉันก็นึกว่าแกกินจริง
พี่ดีกรีคืออะไร
Pre-degree Pre-degree นี่คือไปเรียนไว้ก่อนเลยจบมสามใช่ไหมแกไปเรียนเก็บไว้ก่อนเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้นี่ฉันอยู่อยู่มหก
เออ
ฉันเรียนมาเนี่ยสามปีแล้ว
ครับ
อีกปีหน้าฉันจบแน่ๆมหาลัย
เอ้าจบปีเดียว
ปีเดียวฉันไปเรียนเก็บไว้ไง
อุ้ยตายแล้ว
อ๋อ
My Idol
แกต้องรีบไปเรียนเลย
ไปเลยอยู่ตรงไหนนะนาแก
ใช่ นาแก
ไปเลย
เออ
ไปเลยพาไปเลยเดี๋ยวนี้เลย
ได้ได้แกไม่เคยได้ยินไงแกไม่เคยได้ยินไง
ได้ยินว่า
กรุงเทพเนี่ยเขามีพี่เอ
เออ
แต่ถ้าที่นาแกเนี่ยเขามีพี่เยา
เออ ตายแล้วเขาสวยหรือเปล่าเนี่ยสวยป่ะ
สวย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
นี่ไม่ได้ต้องการอะไรสวยจริง
พาไปดูตัวจริงเดี๋ยวนี้
สวัสดีค่
ครับ
ค่ะส
ะ
อาจารย์
วัสดีค่ะนะคะ
ผมมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยครับอาจารย์พอดีว่าอยากจะแบบเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับสาขา nakhonphanom นี่แหละครับอาจารย์แต่ว่าบ้านหนูตังค์ไม่ค่อยมีอาจารย์
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆนะคะที่นี่ของเราหน่วยกิตละห้าสิบบาทเองนะคะไม่ต้องกังวลค่ะนะคะ
อุ้ย จริงเหรอ จริงเหรอครับอาจารย์
หน่วยกิตละห้าสิบบาทเองค่ะนะคะ
มันมีทุนให้ไหมอาจารย์
ทุนก็มีค่ะถ้าหนูเรียนดีนะคะหนูตั้งใจเรียนนะคะได้เกรด เอ เนี่ยห้ารายวิชาเนี่ยหนูสามารถขอทุนเรียนฟรีได้เลยค่ะ
อุ๊ยเลิศมากเลยครับอาจารย์
นะคะ และนอกจากนี้นะคะทุนต่างๆก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นทุนแบบโอ้ยหลายหัวข้อมากเลยค่ะนะคะขอให้เราเนี่ยเข้าไปติดต่อสอบถามดูนะคะ
พอ
ว่าเราตรงประเด็นไหมนะคะ
พอดีพี่เขาแนะนำมาแล้วผมอยู่มสามเองอะอาจารย์มสามอยากเรียนเก็บเลยได้ไหมครับอาจารย์
อ๋อ มสามเหรอคะเราจบมสามเนี่ยเรียนได้เลยค่ะนะคะเราเรียนแบบในระบบ
จบมสาม อุ้ย
pre-degree ค่ะนะคะ
อะไรนะอาจารย์
ในระบบ pre-degree ค่ะนะคะ
พีดีกีโอเค
pre-degree นะคะก็คือเก็บหน่วยกิตเอาไว้ค่ะเมื่อเราเรียนจบมหกหนูเรียนจบปวชหรือจบมหกนะคะก็สามารถที่จะเทียบโอนหน่วยกิตได้ค่ะแล้วหนูเรียนอะไรคะ
อืมครับอาจารย์
หนูเรียนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อหนูเรียนอยู่แล้วอ๋อหนูพาน้องมา
ใช่หนูมาเรียน Pre-degree เก็บไว้ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วหนูตอนนี้หนูได้กี่หน่วยกิตแล้วคะ
ตอนนี้ก็ได้มาร้อยกว่าหน่วยกิตแล้วค่ะ
โอ้เห็นไหมคะถ้าจบม หก แล้วเนี่ยอาจจะได้รับปริญญาเลยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นและที่สำคัญค่ะของเรานะคะไม่มีการที่แบบบังคับเข้าเรียน
อุ้ย อุ้ยอาจารย์ดีจังเลย
นะคะ ไม่มีการสอบเข้าไม่บังคับเข้าเรียนนะคะแล้วก็
อาจารย์ครับ แต่แม่ผมอ่ะเขาอยากให้ผมเรียนที่อื่นด้วยอะครับอาจารย์
โอ้ยไม่เป็นไรค่ะสามารถเรียนควบคู่ไปด้วยค่ะ
โอ
เราเรียน้ที่อื่นแล้วก็เรียนควบคู่กับรามคำแหงไปด้วยได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อโอกาสของเรานะคะเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทานเนี่ยเคยได้ยินไหมคะ
ครับอาจารย์ เพิ่งเคยได้ยินวันนี้แหละครับอาจารย์ดีใจมากเลยครับอาจารย์
อ๋อนะคะ โอ้รามของเรานะคะให้โอกาสแบบได้เยอะมากเลยค่ะนะคะมาเรียนที่รามคำแหงกันนะคะ
ครับอาจารย์เดี๋ยวไปสมัครเลยได้ไหมฮะ
นะคะ เอาได้เลยค่ะช่วงนี้กำลังรับสมัครอยู่พอดีเลยค่ะค่ะ
โอเค ไปพาหนูไปสมัครเลยไปเลย
อุ้ยได้ชิว
ไปนะก่อนนะจะไปสมัครก่อนนะอาจารย์สวัสดี
โอเค จ้าจ้าโอ
ๆสวัสดี
ครับ
เคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ มาเรียนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัด nakhonphanom นะคะสาขาของเราตั้งอยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัด nakhonphanom ค่ะนะคะ คำขวัญของมหาวิทยาลัยของเรานะคะเปลวเทียนให้แสงรามคำแหงให้ทางค่ะมาเรียนรามกันนะคะสวัสดีค่ะ